รู้ได้ไงเนี่ย รู้ได้ไงว่าจะมา อาหารที่เทไว้ให้เมื่อวานหมดยัง ไหนพาไปดูที่ลูก เมื่อวานเทอาหารไว้ให้หมดยัง โอ้ยวันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเลย อาหารที่เทไว้ให้เมื่อวานหมดยังไหนมาดู ไปไปดูกัน ไปดูอาหารเมื่อวานก่อนที่เทไว้ให้อ่ะ มา ไหนพาไปดู หมดหรือยัง ไหนมาดูสิ เมื่อวานเทไว้ให้อ่ะไปไหนหมดแล้ว โอ้โห ตกด้วย หมดเลย หมดเลย ใครมากินหมดเมื่อวานที่เทไว้ให้อ่ะใครมากินหมด อืมใครมากินหมดหรอก มาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ร้อน นี่ลมไม่เข้าเลยมานี่ดีกว่า มา มานี่ดีกว่าลูกมาตามมา มานี่ดีกว่ามา มา ไม่เดินไปสวนเลยนะ มานี่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเทใส่นี่ใส่นี่ เทใส่นี่ดีกว่ากินในกล่อง ไม่มีเชื้อโรค เอาน้ำไหม เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะ งั้นเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ อ่ะกินน้ำด้วย กินน้ำด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ยอมเดินเลย นั่งอยู่แต่ในบ้าน เจ็บคอเปล่า เจ็บคอไหม โอ้ยกินน้ำด้วย คงจะหิวน้ำ เดี๋ยวจะเอาอาหารที่ถือไว้ให้นะ เอาไว้ตอนเย็นนะ รู้ไหม เอาอาหารเทไว้ให้นะ รู้ป่ะ เอาไว้กินตอนเย็นนะ เอา นอนตรงนี้เหรอ ดีนะนอนใต้ท้องรถ ปลอดภัยดี กลับก่อนนะ เดี๋ยวต้องเย็นมาดูใหม่อีกรอบนึง กลับก่อนนะ กลับก่อนนะ อาหารวางไว้ให้แล้วนะ กลับก่อนละ ไปแล้วนะ